ถ้าเรามีเวลาอีกหน่อยแล้วก็นะ อายุขัยของฉันเหลืออีกแค่ห้าปีเศษเท่านั้นเอง ต้องรีบเลือกแล้วล่ะ คนที่จะสืบทอดไททันของฉัน
ฉันจะรับช่วงต่อเอง
เธอทำไม่ได้ไม่ใช่หรือไงอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่าตระกูลแอคเคอร์แมนเป็นยังไงกันแน่ แล้วยิ่งเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างกับฮิซึรุน่ะ จะมาให้เป็นไททันได้ยังไงกันเล่า เหตุผลที่เธอเป็นไปได้มันมีมากเกินไปนะ
ถ้างั้นยังมีใครอีกล่ะ
ฉันนี่ไง อันดับแรกเลยคือฉันฉลาดกว่าเอเรนเห็นเห็น ไม่ได้บ้าดีเดือดส่งตัวเองไปตายสักหน่อย เป็นคนที่ตัดสินใจได้ดีในทุกสถานการณ์ ซึ่งนานๆที่จะมีสักคนนะ นั่นแหละฉันละ ถึงจะไม่ค่อยอยากใช้ของต่อจากนายก็เถอะนะ แต่มันก็ยังมีคนอื่นที่ดีกว่าฉันอีกไหมล่ะ
จะปล่อยให้พ่อคนเก่งตายในช่วงสิบสามปีนี้ได้ยังไงกันเล่า นี่นายโง่หรือไง
หา
นายน่ะตั้งเป้าเป็นพวกหัวหน้าหน่วยอะไรพวกนั้นเถอะ ไททันของเอเรนน่ะเดี๋ยวฉันรับช่วงต่อเองนะได้ใช่ไหมล่ะเอเรน
คอนนี่
ไม่เห็นจะดีเลย คุณน่ะบื้อจะตาย
เอ๊ะ
ไม่ต้องมาเอ๊ะเลยนะ จะปล่อยหน้าที่สำคัญแบบนั้น ให้คนบื้อๆอย่างนายทำได้ยังไง
เอ๋
ฮ่า ปัดโธ่เว้ย วุ่นวายแท้ เดี๋ยวฉันจะรับช่วงต่อเองค่ะ ถ้าต้องการคนที่มีประสบการณ์ภาคสนามแบบพวกเราแล้วล่ะก็ พอลองตัดตัวเลือกดูดีๆแล้ว มันก็มีแค่ฉันไม่ใช่เหรอคะ
พวกนาย
จริงๆก็ไม่อยากทำหรอกนะ ไม่อยากทำหรอก
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ แบบนั้นมันทำแม่งทำแม่งนะ
เอ๊ะ
เออเปล่า แบบว่าเธอเป็นคนพูดเองเมื่อกี้นี่ว่าให้คนโง่ทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้น่ะ
หืม
แต่ว่าเธอโง่กว่าฉันนี่นา ที่เธอพูดมาเมื่อกี้มันก็ย้อนแย้งกันนะสิ
เอ๊ะ
เอ๊ะ